อะไรคือที่มาของการที่จะทำการรักษาคนด้วย ค่าตอบแทนที่น้อยนิดหรือบางที0
ใช่ค่ะ
บาทเลย ขอเชิญพบกับนายแพทย์สมเกียรติกิจธรรมเชษฐ์ครับเชิญ
สวัส
สวัสดีครับคุณหมอคร
คั
บเจอคร
ครับ
่ะ
ับ
ครับ
เจอครับ
เชิญค่ะคุณหมอคะ
แม่เพิ่งจะได้เห็นตัวจริงวันนี้ครับ
นะครับ
เชิญครับ
ครับ
ผมก็ติดตามได้ทราบเรื่องราวของคุณหมอมานานแล้วนะฮะ ได้เห็นข่าวที่โน่นได้เห็น่สารคดีที่นี่มาอยู่โดยตลอด
ใช
แต่ว่าล่าสุดเร็วๆนี้ทำไมมีข่าวว่า โทษนะฮะเขาบอกว่าคุณหมอเสียชีวิตอ่ะ
อ๋อ <laughs> ผมก็ไม่ทราบข่าวนั้นเลยนะครับ
ใช่ไหม
อืม
เออ
แต่ว่ามาทราบจริงๆที่นักข่าวเขามาสัมภาษณ์ผมบอกผมไม่รู้เรื่องเลย
อืม
นะครับและ
อ๋อเดี๋ยวนะ
ซึ่ง
นักข่าวมาถามว่าคุณหมอเสียชีวิตไปแล้วจริงหรือเปล่าเงี้ย
ครับถึงจะทราบข่าวตอนนั้นนะครับหลังจากว่ามีข่าวว่าคุณหมอ ท่านชื่อสมเกียรติเหมือนกันนะครับ
อ๋
อ๋อ
ท่านชื่อเหมือนกันนะครับ
อ ชื่อเหมือนกัน
คุณหมอที่เสียชีวิตจริงๆ
ครับ
ชื่อสมเกียรติเหมือนกัน
นะครับทราบทีหลัง
แล้วก็เป็นคุณหมอเหมือนกัน
นะครับ ครับใช่ครับนะฮะ
อ๋อ
แล้วก็ลักษณะของบ้านหรือคลินิกเขาก็คล้ายๆกับเหมือนกับของผมเลยล่ะ
อืม
นะทำให้
แล้วก็อยู่ที่กระบี่ด้วย
ถ้าว่าอยู่ทางภาคกลางเนี่ยนะครับนะภาคกลางนะครับ
อ๋อเป็นข่าวลือนะฮะ ด้วยความบังเอิญนะครับว่าคุณหมอท่านที่เสียชีวิตท่านนั้นจริงๆนะบังเอิญชื่อเดียวกันแล้วก็เป็นคุณหมอเหมือนกันเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเคลียร์ข่าวกันตรงนี้นะฮะว่า
อืม
<laughs> คุณหมอ0 บาทยังอยู่ครับ
ค่ะ
นั่งตัวเป็นๆอยู่ตรงนี้นะฮะ
ถูกต้องพื้นเพแล้วคุณหมอเป็นคนจังหวัดอะไรเกิดที่ไหนยัง
ครับ
เป็นคนใต้ป่ะฮะ
ไงคะ
อ๋อไม่ใช่ครับผมเกิดที่ตลาดพลูธนบุรีนะครับนะปี 2499นะครับนะฮะ2499ตอนนั้นคุณพ่อผมเนี่ยท่านเป็น
อ๋อคนกรุงเทพ ฮะ
ครูสอนภาษาจีนนะท่านก็ย้ายไปจังหวัดโน้นจังหวัดนี้จนมาผมได้มาโตจริงๆที่ตำบลลำนารายอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี
อืม
นะครับแล้วเรียนหนังสือตั้งแต่ป.1 จนจบม.3 ที่นั่นแล้วก็ต่อมาก็เข้าเรียนต่อที่เตรียมอุดมศึกษาพญาไทนะครับแล้วก็คณะแพทยศาสตร์ต่อมาก็คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์
อืม จุฬา
อืม
ครับ
อ่าฮะ
แล้วก็มารับราชการต่อจบใช้ทุนเนี่ย ผมไปเป็นแพทย์ฝึกหัดที่โรงพยาบาลกลางนะครับโรงพยาบาลกลางในกรุงเทพนะฮะแล้วก็ไปใช้ทุนที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหินพิจิตรนะครับ
อา ค่ะ
แล้วก็ย้ายมาโรงพยาบาลกระบี่นะครับร่อนเล่ไปนะครับ
นะฮะ อ่า <laughs> เอ่มก็เห็นบอกว่าชีวิตเกิดมาในครอบครัวที่ค่อนข้างยากจนใช่ไหมคุณหมอ
<chuckles>
คุณแม่ก็ มีลูกหลายคนนะครับแล้วคุณแม่ก็ ค้าขายไม่ค่อยมีเลย ในตอนเด็กๆนะครับ
อืม
อืม
แต่อาศัยว่าคุณแม่พยายามเลี้ยงลูกนะพยายามทำมาหากินนะทุกอย่างเพื่อให้ลูกมีการศึกษาแล้วมีความสุข
อืม
นะครับนะฮะ
คือที่ถามตรงนี้ อยากจะถามแรงบันดาลใจของคุณหมอที่ว่า อะไรที่ทำให้อยากจะเป็นคุณหมอ ความยากจนตั้งแต่เด็กหรือเปล่าในครอบครัวที่อาจจะไม่ค่อยมีอันจะกินเหมือนลูกคนรวยทั้งหลายนะฮะตรงนี้หรือเปล่าที่ทำให้อยากเป็นหมออะไรที่ทำให้คุณหมออยากเป็นหมอฮะ
นะครับ ถ้าว่าตามความเป็นจริงเนี่ยจริงๆเลยนะฮะผมเข้าเรียนหมอนะ ตอนนั้นก็คือจบมาแล้วเนี่ย เรามีงานทำแน่ๆนะครับเราจะมีเงินมา
อืม
ดูแล ครอบครัวตอนนั้นก็ฐานะคนทั้งบ้านก็ไม่ได้ดีนักอะไรนะครับ
อืม
แล้วก็ตอนต้นๆคิดแค่นั้นแต่ว่าผมได้พื้นฐานที่ดีนะฮะมาจากคุณแม่ผมนะครับนะที่ท่านรักลูกเมตตาลูกและพยายามเลี้ยงดูลูกอย่างดี
อืมอืม
อ
ครับ
นะทำให้เราคิดว่า
ืม
พอเรามาเข้าอาชีพของหมอจริงๆหรือทำงานของหมอจริงเนี่ยเรา
เขา
ก็มีความห่วงใยหรือเอาใจใส่คนไข้หรือว่าอยากช่วยเหลือเขา
อืม
นะ
เนี่ยฮะเดี๋ยวนะฮะขออนุญาตคุณหมอพูดถึงคุณแม่เหมือนว่าคุณแม่วันนี้มาด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ อ๋อคุณแม่ <laughs> คุณแม่ท่านมาครับ
คุณแม่โอ้อายุปีนี้คุณแม่อายุเท่าไหร่แล้ว
ครับ 90แล้วครับ90แล้วนะครับ
90 แล้ว
90 แล้วฮะอุตส่าห์มาด้วย
นะฮะนะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีค
ครับ
ะ
รับ นี่แหละครับท่านนี้ละฮะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณหมอเป็นคุณหมอใจบุญ
โอ้ย
จนกระทั่งทุกวันนี้อันนี้ด้วยความบังเอิญไม่ได้อยู่ในสคริปต์นะฮะบังเอิญเหลือบไปเห็นมีคนมากระซิบว่าคุณแม่ของ
ครับครับ
เออ
คุณหมอมาด้วย
ครับครับ
อ้าวโอเค
นะ
เพราะฉะนั้นแรงบันดาลใจ ที่อยากจะเป็นคุณหมอคืออยากจะช่วยคน ความเป็นคนมีเมตตาธรรม
ครับ
เหมือนคุณแม่
ครับ
ที่มีเมตตาธรรมต่อคนอื่นที่ทำให้คุณหมอได้เห็นมาตั้งแต่เด็กหรือว่างั้นนะใช่ไหมฮะ
ก็ใช่ครับแม่เขาเป็นตัวอย่างที่ดีของ ความรักต่อหน้าที่นะฮะแล้วก็รับผิดชอบต่อหน้าที่
อืม
ในการเลี้ยงดูลูกให้เติบโตขึ้นดีเท่าที่คุณแม่จะทำให้ได้ นะครับ
อืม
นะ
นี่
อืม
เด็กเตรียมพญาไทนะฮะ
ใช่เด็กเตรียมอุดม
แพทยศาสตร์จุฬาครับ
ซึ่งจริงๆแล้ว พอแพทฟังแล้วบทสรุปเลยที่อยากเป็นหมอเนี่ยก็คือมองว่าหมอเนี่ยมีรายได้ที่แน่นอนมั่นคง
ครับคือตอนต้นเป็นอย่างนั้น
ตอนต้นเป็น
นะครับตอนต้นเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่นี้พอเราเข้ามาในอาชีพของหมอจริงๆในทำงานของแพทย์นะครับมันก็ทำให้เราเข้าใจนะเข้าใจต่อความคิดหรือความหวัง ความต้องการของคนที่ไม่มีนะทำให้เราเข้าใจทั้งนั้นได้ค่อนข้าง
อืม
จะมากหน่อยนะฮะแล้วก็เราก็ควรเป็นหมอแบบไหนที่จะช่วยเขา
อืม
อ
ได้นะให้เขามีความสุข
ืม
อืม
ผมว่าผมโชคดีมากกว่าที่เด็กๆตอนผมอายุ น้อยๆนะเราได้ผ่านชีวิตอย่างนั้นมา ไม่รู้สึกว่าเป็นความทุกข์นะผมไม่เคยทุกข์เลยนะเขามาหาเรานะเขามีทุกข์มากอยู่แล้วนะบางคนยังกู้หนี้ยืมสินด้วยซ้ำนะที่มาหาหมอนะไม่มีนะเขาหวังจริงๆว่าหมอจะเข้าใจเขา เข้าใจความทุกข์ของเขาก็เป็นความคิดที่ยึดมั่นตลอดมาตั้งแต่ผมจบแพทย์ใหม่
อืม อืม
อืม
ๆนะครับ
อะไรคือแรงบันดาลใจเห็นบอกว่ามีคนไข้รายหนึ่งติดต่อเข้ามาตอนดึกๆใช่ไหมคุณหมอ
อ๋อครับ
เออเออ
เขาป่วยเป็นไข้สูงแล้วเขารู้สึกตัวเขาแย่ นะฮะนะเขาแย่มากเลยนะแล้วมีญาติมาด้วยความทุกข์มากนะฮะเหมารถมาแต่นี้เนื่องจากญาติไข้เป็นห่วงเป็นทุกข์มากนะ ก็มา มาโทรศัพท์เข้ามาในบ้านผมดึกๆก็มีนะครับดึกๆว่าขอให้ช่วยดูเขาหน่อย
ดึกแล้วประมาณกี่โมงตอนที่โทรเข้ามา
นะครับดึกแล้ว ก็ตี ประมาณสักตีสองนะครับตีสองนะครับ
โอ้โห แม่ไอเราก็คิดว่า 4-5 ทุ่ม
นะฮะ
อืมตี
ตีสอง
ก็มีครับก็คือมีอะไรก็บอกหมอได้นะครับนะ
สอง
ตกลงเขาเป็นอะไร
ไข้สูงจากติดเชื้อแบคทีเรียนะครับนะจากแบคทีเรียนะก็คนมีอายุแล้วนะครับก็ดีใจนะที่ช่วยเขาพ้นทุกข์ในตอนนั้น
อ๋อ
ครับ
นะก็เป็นอะไรอันหนึ่งที่เราเห็น ในความทุกข์ของเขา อยู่มากๆเลย
อืมอืม